กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะวันนี้ก็มีเกมใหม่เปิดมานะ ซึ่งเปิดใน store ไทยและมีภาษาไทยด้วยนะ ชื่อเกมว่า Heroic นะ Expedition นะก็เป็นเกมเหมือน Idle นะ Idle Idle นะก็ น่าเล่นอยู่นะ แล้วมีแจกโค้ดด้วยนะ ผ่านสามขีดยี่สิบไปแจกโค้ดเปิดกาชาน่าจะสามสิบใบนะฮะ นะสามขีดยี่สิบนะเดี๋ยวมาลองเล่นกันเลยตั้งแต่แรกนะ มาถึงก็ จะมีภาษาไทยเราอ่านเนื้อเรื่องนะครับผม แล้วก็มาที่ผจญภัยเลยนะฮะเขาจะสอนแล้วก็เล่นตามเลยนะครับผม ก็เป็นเกมที่น่าสนใจอยู่นะ อ่า อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องของเขาเนาะเรากดไปเลยนะผม นี่เลือกตัวละครได้สองตัวตอนแรกนะฮะ มันเสียอย่างเดียวมันเป็นแนวตั้งนะฮะถ้าเป็นแนวนอนนี่น่าจะเล่นสนุกแต่ว่าถ้าเป็นแนวตั้งเล่นในมือถือมันจะง่ายนะฮะมันจะคือกดมือเดียวอะเวลารอแฟนอะกดมือเดียวแต่ว่าบางทีมือถือเราเดี๋ยวนี้มันก็หนักอยู่นะ เออ มันก็เมื่อยมืออยู่นะ แต่ก็แล้วแต่คนนะแต่ว่ามีภาษาไทยมาก็โอเคฮะตอนแรกจะแจกตัวละครมาสองตัวนะฮะ นี่ก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าเพิ่มตัวละครมานะสลับตำแหน่งได้นะฮะนี่ ก็ยืนยันไปมีธาตุนะแสงมืดนะฮะ ดินน้ำลมไฟนะฮะ แรกก็แจกตัวกลางธรรมดาเนาะ ดูที่กดคูณสองได้แล้วนะฮะอ่า ถ้ากดข้ามก็ต้อง ฟีเจอร์ข้ามการต่อสู้จะปลด ถึงบทที่ห้านะถึงบทที่ห้าก็จะเปิดกดข้ามได้เลยอันนี้ของรางวัลนะฮะ อุปกรณ์นะฮะอันนี้เริ่มเล่นแต่แรกเลยผมไม่เคยเล่นเลยนะผมก็เล่นพร้อมๆเพื่อนๆนะฮะทำคลิปให้ดูเลยว่าเล่นยังไงตั้งแต่แรกเลยนะผม ยากไหมนะฮะ ต้องผ่านด่านสามขีดยี่สิบนะฮะถึงจะได้โค้ดนะฮะ เดี๋ยวโค้ดผมจะแปะไว้ข้างใต้ล่างสติอ่าอ่า description นะฮะล่างสุดเลยนะผมนะ เผื่อใครสนใจเล่นถึงด่านสามยี่สิบก็เอาไปแปะโค้ดได้เนาะ อ่านี่ก็ เลเวลสามแล้วนะฮะ อันนี้ก็อัญเชิญนะฮะเป็นที่ดินของเราไปอัญเชิญนะฮะ สมัครสมาชิกเพิ่มนะฮะ กาไม่กาครับน่าจะตัวแจกนะฮะดูทรงแล้วนะฮะ เฮ้ยเทเดียลิโซนะฮะ เหมือนไอ้นี่เลยเนาะชิปเดลนะฮะ อ้าวอัญเชิญแบบ ของดีมานะฮะ เฟลิน่าตัวแจกแน่นอนสี่ดาวนะฮะเป็นเรื่องปกติของเกมพวกนี้เนาะ ไปนะฮะผจญภัย แต่มันดีตรงที่ว่าเราอ่าน skill ได้นี่แหละนะเดี๋ยวพาไปดูว่า skill skill นะอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวเล่นเรื่องเรื่องไปก่อนนะผม เสียอย่างเดียวเป็นแนวตั้งนะผม ผมไม่ค่อยชอบเล่นเกมแนวตั้งอ่ะเพราะว่า ในมือถือมันได้อยู่นะแต่ว่าถ้า stream BlueStacks เงี้ยแบบ มันเหมือนอยู่ในกรอบยังไงไม่รู้ <laughs> หน้าจอหมุนไม่ได้นะผม เดี๋ยวมีคูณสามไหมไม่มีฮะมีคูณสอง สวยนะฮะง่ายๆเลย ท้าทายเสร็จรับของขวัญไปเลยนะผม
Want to become stronger?
ต่อไปดูที่ฮีโร่นะฮะเขาจะพาไปอัพฮีโร่นะฮะสี่ดาวของเรา
Improve a hero's
อัพไปเลยครับไม่ต้องอั้นนะสี่ดาว
and
<laughs> ส่วนอาวุธอัตโนมัตินะฮะไม่มีอะไรยากนะไปผจญภัยต่อนะฮะ ไปตามที่นิ้วมันกระดิกชี้นะจุกจุกจุกนะฮะ ตามที่เขาแนะนำเลยครับผมเล่นไปเรื่อยๆนะ นี่ไงตัวเวทตัวแบกนะฮะลด เอ ที เค ด้วยนะผม แต่เป็น idle ที่ภาพสวยนะเออ นี่ไงโจมตีหมู่ตัวแจกนะผม ไม่ธรรมดา น่าหนุกอยู่นะฮะ
Adventurer, let me after clearing a chapter, you will encounter if you
อ้าวไปไหนอะ <laughs> อ๋อให้เลือกเหรอ อันนี้ของบัญชาการนะรับได้รับอันไหนดี อ๋อยังไม่พร้อม <laughs> ยังไม่ถึงยังไม่ถึงนะ อ่ามีธาตุอ่าพืช นะฮะน้ำไฟนะฮะแค่นั้นเอง แสงมืดนะฮะ นี่แสงมืดเราได้มีเรามีสองตัวนะครับผม มันมีธาตุน้ำธาตุไฟ ทุบสตันเข้าไปดีครับผม เต็มหัวเลย <laughs> หงอยเชีย มือกุมขมับเชีย อ่านะครับผม นี่นะฮะ ตัวแจกเป็นตัวที่แบกได้ดีมาก หาเลเวลห้าครับอยากไปใส่อุปกรณ์ตัวไหนอีกเพิ่มก็หาเอานะฮะใส่ตัวแท้งดีกว่าเนาะ
Asking me about that night. I have important things to do.
อัพอัพอัพ อัพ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 ไป อย่าอัพมั่วนะฮะคือดูดีๆด้วยนะฮะนี่ skill นะฮะ อันแรกมีอะไรนะฮะทำ damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค ศัตรูมีโอกาสห้าสิบที่จะ stun สองนะฮะ อันนี้ก็เมื่อฮีโร่เสีย เอช พี ทุก ยี่สิบห้า เมื่อฮีโร่เสีย เอช พี ทุก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าบล็อกจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ้าว ก็ดีดีครับผม มาดูตัวสี่ดาวดีกว่านี่
Oh, taste my suffering.
ทำ damage หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ศัตรูลดลดเวลเอ่อลดอะไรวะ ลดเลเวลเกาะของศัตรูเหล่านั้นหนึ่งเลเวลโอ้ยสอง สอง turn เอง อันนี้ลด เอ ที เค ของเป้าหมาย แปดเปอร์เซ็นต์ นานสอง turn อันนี้ดีอยู่ อันนี้ต้องเลเวลสักเท่าไหร่ถึงจะเปิดนะฮะ อัพอัพอัพตัวแบก หมดเกลี้ยงแล้วนะผม
Here is a cute little frog.
ตัวละครมันน่ารักดีนะ มีชุมชนด้วยเหรอ อ๋อไม่ละ กลับกลับกลับ เอากลับยังไงล่ะงานนี้ <laughs> เวรกรรมแล้ว กลับไงวะ เฮ้ย ไม่น่าเข้ามาเลยงานนี้ นี่เปล่าเออได้แล้วนะผม อ่า ไปท้าทายต่อนะฮะมาถึงด่านหมูแล้ว ไม่เป็นไรครับแทงเราอัพมาแล้วนะไม่ต้องห่วง เอ้ยมันโจมตีแต่ตัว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 นี้ว่ะ น่าจะเป็นตำแหน่งหนึ่งยืนหน้าสุดนะผม เออสี่ร้อยนะฮะ เดี๋ยวมีของค่อยอัพต่อ น่าจะใช้ยาวๆเพราะเรายังไม่มีของนะฮะ ไอเนี่ยโค้ด H E เจ็ดเจ็ด เนี่ยไม่ต้องแปะก็ได้อยู่ตรงนี้นะผมมันจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อนู้นเลยครับผม จะเปิดได้ต่อเมื่อเลเวลสามขีดยี่สิบนะฮะ อ่าแจกหินมาแจกเพชรสองร้อยนะฮะ อีเวนต์ร้านค้าของขวัญโอ้เยอะแยะมากมายเดี๋ยวค่อยมารับไปลุยกันก่อนนะฮะ ภาพสวยนะ แต่มันอึดอัดตรงที่ว่า BlueStacks นี่แหละครับผม มันน่าจะมีแบบทำแบบแนวตั้งแนวนอนแล้วแต่คนชอบเนาะเออใครชอบแนวตั้งก็ปรับเป็นแนวตั้งใครชอบแนวนอนก็เป็นแนวนอนอะไรเงี้ยเนาะ เนี่ยเกมมันน่าสนใจนะภาพมันสวยนะ ไปนะผม ไปต่อ ใครที่จะเติมโค้ดนะฮะต้องเล่นให้ถึงด่านสามยี่สิบจะได้ แพ็คเปิดกาชาสามสิบใบนะฮะ เห็นที่เขาเอ่อผมผมลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ไงเขาเขาแจ้งเตือนมาว่า อ่าใส่โค้ดเปิดสามสิบใบนะฮะ แต่ถ้า แจกจริงๆไม่ถึงก็ขออภัยด้วยนะ แต่แต่น่าจะถึงแหละเพราะมันพูดอ่ามันมันส่งมาข้อความมาหาผมอยู่นะฮะ อ้าวเจอบอสแล้วครับผม เดี๋ยว น่าจะยาวๆหน่อยนะ stream นะครับผม เพราะว่าไม่ใช่ stream ครับอัดคลิปนะน่าจะยาวหน่อยเพราะว่าอยากจะให้เห็นการเปิดกาชาความเกลือนะผม ทุบเข้าไปให้นะฮะเนี่ยภาพมันสวยนะน่าเล่นมากนะ แต่ดันมันเป็น เอ๊แนวตั้งซะได้นะฮะ ก็รู้คนไทยไม่ชอบแนวตั้งเนาะ เรียบร้อย นี่น่าจะเป็นบอสด่านแรกนะฮะ หนึ่งขีดสิบ อย่าบอกมีหนึ่งถึงยี่สิบนะ ของขวัญนะฮะรับไปนะฮะ ครั้งแรก ผจญภัยนะฮะ ต่อนะครับผมสองขีดหนึ่งเอ้ย ไม่ใช่สามขีดสิบเหรอ ทำไมทางเพจบอกสามขีดยี่สิบวะ เริ่มเริ่มฟันไม่เข้าแล้วผม มันออโต้เองนะฮะ ชอบไอตัวนี้สตันว่ะ สตันนานด้วยนะผม เดี๋ยวไปหาอัพพวกโจมตีหมู่นะฮะ อ๋อนี่ตัวฮิว และคุณซ้ายมือสุดตัวฮิวนะผมที่แถมมา เจาะไม่เข้าแล้ว ต้องไปอัพแลกคูณนะช่วยนะ ไปซะแล้วแลกคูณ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวมาอัพแลกคูณสักหน่อยนะครับผม สบายดีบอ สวมด่วน ไหนวะ <laughs> อัพอย่างเดียวมองเลเวลไม่ทันนะเอาสักสิบก็ก็พอก่อนนะเออ มันไม่ใช่แลกคูณนี่หว่าอัพผิดตัวอีกเอ้า
Deep in that forest. This is my warning to you.
อ่าใช้อันนี้อัพกับเงินนะผม
Guru is a cute little frog. He's my best friend.
Do not go deep in that forest.
Stop asking me about that night. I have important things to
My motto in life.
อ่ะลองดูก่อนฮะ อัพเยอะเปลือง น่าจะเจาะเข้าอยู่นะ อ่าเจาะเข้าแล้วนะผม เดี๋ยวจะอัพเป็นสักสิบห้านะสักตัวหนึ่ง โอเครู้แล้วอัพตัวไหนนะ อัพตัวธาตุอ่าน้ำนะที่มันแจกมา สี่ดาวนะผม
They will all taste my suffering.
<laughs> เกลี้ยง ไม่เป็นไรนะผม จนภัยต่อนะฮะ เรามาถึงด่านสองขีดสี่แล้วนะฮะ โอ้นี่มีหมาจิ้งจอกมีเป็ดด้วย น่าจะเป็นนกนะฮะ ทุ่มเข้าไปให้แถวหลัง โอ้โหไอตัวนี้ก็แรงนะเนี่ยโจมตีหมูนะท่าน ที่มันฮิวด้วยแล้วก็ปาดน้ำได้ด้วยนะ เลเวลแปดครับ มา สับไอหัวเขียวตรงกลางให้พี่หน่อย <laughs> น่าจะเลือกได้ว่ะ อ๋อกดดู skill ได้นะผมเนาะ แทงเราไม่โดนใส่อย่างเดียวเลยแปลกว่ะน่าจะเป็นตัวที่ยืนหน้าสุดนะผม นี่ตัวแบกเราตัวสีดาวที่แจกมานะผม ไป ด่านสองขีดหกแล้วเอ้ยสองขีดห้านะ ไม่ไม่ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ทุบเข้าไป เดี๋ยวตัวนี้ต้องอัพให้มันดีๆหน่อยเพราะว่ามันโดนโจมตีบ่อยมากนะตัวหน้าสุดเลย ตูมเอาฮะแข็งโป๊กเลยครับผมงั้น <laughs> เอาไม่ลงนะ ไปซะแล้วแท้งนะผม เฮ้ยตัวนี้แม่งหนาวอ่ะ ไปซะแล้วครับตัวฮิว อันติเร็ว สีดาวอันติเกตเต็มแล้ว โอ้โห ด่านนี้ตัวนี้แรงครับผม ผ่านแบบเฉียดๆนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ อ้าวระบบเหมืองขนาดเล็กนะปลดล็อกแล้วไปดูนะฮะ โอ้ใช้แต้มที่ซื้อเหรอเนี่ย แม่งจอแคบแถมจะไม่ต้องให้สร้างบ้านอีกนะผม เออ อ่ะเล่งไปห้าเพชรเสร็จซะ เสียเวลาผจญภัยนะผม ยังไม่ได้เก็บของเลยนะผมเนี่ย เออ
Do not go deep in that forest. This is my warning to
เอาตัวนี้แทง ก่อน
Asking me about that night. I have important things to do.
ได้น้อยจังวะ อ้าวได้ตรงนี้ครับผม
Stop asking me about that night. I have important things to do.
They do. Oh, taste my suffering.
อ้าวโอเคสิบห้าได้สองตัวแล้วนะฮะ ไปเบิร์ดกระโหลกมันต่อนะฮะไอหัวเขียว อ่าด่านนี้ไม่เท่าไหร่นะฮะไอด่านตะเกียย่าอยู่ครับผมหนาตึกเลย ค่อยๆไล่ตัวละสิบห้าสิบห้าไปเนาะ ไอตัว กระลอกหลังสุดที่ได้มานี่กากจริงๆครับผม นี่พออัพแล้วโหฟันทีแปดร้อยเลยผมนะ เลเวลสิบห้านะผม ได้มาอีก สิบเค ไปก่อนนะฮะ สองขีดเจ็ดแล้ว ตะลุยดินแดน อันมหัศจรรย์นะฮะผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ด่านทะเลทรายนะผม แทง แทงไม่โดนกระซวกอย่างเดียวเลยตัวนี้นะผม โอเค ไม่ตายนะผม แทง ระเบิดสักหน่อยดิ โอ้โหไม่ทันนะโดนตีพันกว่าแล้วนะเนี่ยนะผม โอ้โห เกรดขึ้นเร็วๆหน่อยตัวแบก ผมว่าตัวกระรอกไม่จำเป็นต้องต้องต้องทำได้ก็ได้นะผม มันกากยังไงไม่รู้นะผม เออผ่านแบบชิวเฉียดนะผมไป เลเวลสิบแล้ว มีของขวัญอะไรให้ไหม ไม่มี ลองต่อนะฮะน่าจะผ่านนะผมสองขีดแปด โอ้แล้วมันต้องใส่โค้ดด่านสามขีดยี่สิบนี่มันจะถึงหรือเปล่าวะเนี่ย ของอัพไม่ balance เหมือนเกม Northland Arena ที่ผมเล่นเลยนะฮะ Northland Arena นี่เป็นแนวนอนนะแล้วก็มีกด skill ได้ด้วยนะกด skill ตรงเนี้ยกดใช้เองได้ด้วย แล้วของอัพมัน balance มากครับกับ กับที่เราจะอ่าผ่านด่านเนาะ ของอัพ อี เอฟ พี เยอะนะแจกของเยอะมาก Northland Arena ลองไปเล่นดูนะฮะเป็นเกมกำลังกระแสมาแรงนะฮะ ผมก็ stream ประจำนะ Northland Arena นะ กับเอ่อ One Piece นะฮะ Epic นะฮะ Teaser Teacher นี่แหละแล้วก็ Dragon Ball Z เนาะไซย่านะ ช่วงนี้ก็เป็นสามเกมนี้ทุกวันนะฮะฝากช่อง เอ็ม ทู Game ด้วยนะก็มีเกมใหม่ๆแนะนำเรื่อยๆเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟนอกเซิร์ฟในนะเดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะไปทำอีกคลิปหนึ่งนะครับผม มันจะเป็นเกมใหม่ที่จะเข้าเซิร์ฟ global นะฮะ เดือนพฤษภาคมนี้จะมีเกมเข้าจาก global เยอะอยู่นะ อาจจะมีเกมที่เล่นดีๆก็เป็นเอาเอ่อ Counter Strike นะฮะที่จะเข้า นะฮะ ตอนแรกเมษาต้นเมษานี้ย้ายเป็นพฤษภาคมซะแล้วนะครับผม ส่วน Skylander นะฮะเดี๋ยวจะมี Guild War มานะฮะกับระบบธาตุปรับสมดุล skill นะฮะก่อนวันที่สิบหกเมษายนนี่แหละนะฮะ ถ้าหลังวันที่สิบหกเมษายนก็ไม่มีใครเล่นแล้ว <laughs> เล่นเกมอื่นหมดแล้วนะ โอเคผ่านอยู่ครับผม ผมว่าผมเปิดกระชาไม่ทันแน่เลยเดี๋ยวผมต้องไป <laughs> ต้องไปเปิดรอบนอกนะฮะ นอกรอบนะฮะนอกรอบ อันนี้ก็เดี๋ยวมันจะยาวไปนะผมก็อัดคลิปให้ดู gameplay นะเดี๋ยวไปรับของต่างๆนานาให้เพื่อนๆได้ดูด้วยเนาะ เออเนี่ย ไม่รู้จะทันหรือเปล่าในการเปิดกาชานะผม รู้สึกว่ามันต้องใช้ของเยอะอุ้ยเลือดไหลด้วยนะ ดูดิ <laughs> น่าจะทันนะพยายามให้มันอยู่ในครึ่งชั่วโมงให้ได้นะผม ตอนนี้ก็อัดมาอยู่สิบแปดนาทีแล้วนะ อยากรู้ไงว่าเปิดกระชามจะเกลือขนาดไหนโอ้โหโอ้โหโอ้ my god เนี่ย ไอ้ ทำไมมันยากอย่างนี้
They will oh taste my suffering.
ได้แค่เลเวลสิบเก้านะเดี๋ยวไปไปรับของก่อนดีกว่าเนาะ มีอะไรให้รับเปล่าเนี่ย นี่ร้านค้ามีอะไรให้แจมบ้างไหมอ่ะ มีแต่เติมแพ็คหาเงินทั้งนั้นเลยนะฮะ ฟรีอ่ะรู้จักคำว่าฟรีไหม มีป่าวะ โอ้มีฟรีด้วยครับผมรับไปเลยนะผม อ้าว เคลียร์ได้หนึ่งขีดสิบ ไม่ให้รับอ่ะ ซื้อกองทุนเพื่อรับรางวัลโอ้โหต้องซื้อกองทุนด้วยโอ้ไม่เอานะผม โอ้มีแต่เติมเงินทั้งนั้นเลยนะผม ไอดอลของฉัน มีเติมครั้งแรกไหม โอ้ แพ็ครายวันเอ้าฟรีมีครับผม เอาฟรีมีอีกครับผม เฮ้ยห้าสิบเค นี่อัพได้เยอะเลยนะเนี่ยนะ ถ้าไม่ผ่านด่านมาเอาพวกนี้ไปอัพนะฮะเนี่ย ไป อีเวนต์มีอะไรให้นะฮะ อะไรเนี่ยอ๋อ ขอบคุณมากที่ยังให้ ของขวัญ คัดลอกและไปวาง คัดลอกและไป คัดลอกรหัสรางวัล จากนั้นเข้าร่วมชุมนุมของเราใน Discord ตอบกลับ ด้วยรหัสสำหรับยืนยันโอ้ช่างแม่ง <laughs> ไม่เอาแล้วผม ขี้เกียจเข้านะฮะ แต่มันก็ให้เยอะนะรางวัลตะแก อ่าเติมครั้งแรกโอ้ได้สี่ดาวเลยว่ะตัวแท้งด้วย กี่บาทวะเนี่ย สี่ดาวของสี่ดาว โอ้โหครั้งแรกร้อยห้าสิบบาทไม่มีไม่มีต่ำกว่าร้อยห้าสิบบาทด้วยนะ ไปถ้าใครเติมก็เติมนะผม ผมเติมยังไงก็ไม่ถ้ายี่สิบเก้าบาทผมเติมอยู่นะฮะ ใส่รหัสแรก เอช อี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ลองดูได้ได้ไหม อู้ แคปตัวใหญ่หรือเปล่าวะ เสียเวลาผ่านด่านหมดนะฮะ เห็นไหมมันเขียนบอกเลยว่าสามยี่สิบจริงๆด้วยโอ้โห ใครจะผ่านวะ อ่านะผม ไม่มีกำลังใจผ่านแล้วผม ด่านมันยากอยู่นะ เนี่ยเล่นๆมาด่านยากอยู่ หรือเราต้องเปิดกระชาตอนนี้นะเนี่ยเนี่ยเพชรมาละมาละ มาละ ถึงสองพันไหม โอ้โหไม่ถึงว่ะ ไม่เป็นไร อ้าวอัญเชิญสิบครับได้แล้วอันนี้ ตัวนี้สีฟ้าตัวสีม่วง สีทองไม่มี แต่สีม่วงเอามาช่วย เอามาช่วยหรือเอามา เป็นภาระก็ไม่รู้นะผมเนี่ย อ้าวเอ็ดเวิร์ดนะฮะ เลโซ เอ็ดเวิร์ดอีก โอ้โหได้ตัวม่วงตัวเดียวนะผม
I will help you become stronger.
เฮ้ยตัวหิวเปล่า มอบมอบโล่ที่มีความแม่นทนทานเท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ เอช พี สูงสุด เฮ้ยตัวนี้ดี โอ้ ไปตัวดี ได้แค่นี้แหละ ตัวเดิม คนละธาตุ ตัวเดิม reset ใครออกดีวะ เอาไอเนี่ยออกไป โอ้ใช้ห้าสิบเพชรโอ้เดี๋ยวค่อย reset อ่าตัวนี้
Do not go deep in that forest. This is my warning to you.
เลื่อนคันเลื่อนคัน โอ้เลื่อนขั้นพลังเยอะว่ะ
Stop asking me about that knife. I have important things to do.
เลื่อนขั้นให้แทงนะผม มีสองตัว พอแล้วไป ฮีโร่เอาตัวใหม่เข้าไปนะผม ต้องมาเสียเวลาอัพอีก หมดแล้วโอ้ตายแล้ว ต้องยอม reset แล้วครับผมงานนี้นะฮะ ต้องเอาไอ้ตัวนี้ออกไปนะ นี่แล้วก็ reset ฮีโร่ ห้าสิบเพชร อันนี้ก็ไปอัพตัวละครต่อนะฮะ ตัวมาใหม่ตัวนี้
I will help you become stronger.
โอเค สู้ได้อยู่ ไม่ได้ก็ไม่ต้องสู้นะฮะ <laughs> สองขีดสิบเอ็ด โอ้พอด่านสองปุ๊บมียี่สิบด่านเออสองขีดยี่สิบนะสามขีดยี่สิบก็อีกนาน ก็เพื่อนๆก็เอาไปเล่นกันแล้วกันเนาะไปเปิดกระชาเอาแล้วกันเพราะว่ามันจะนานไปคลิปมันจะยาวมากนะแล้วก็ อ่าสามขีดยี่สิบเลยนะพยายามสู้ๆนะฮะเกมมันแอบยากอยู่นะเนี่ยผม อ่าผมก็ลืมเปลี่ยนตัวใหม่ลงมาอีกอ่าเวียนกรรม แค่ด่านนี้ก็ไม่รอดแล้วเนี่ยผม เออ <laughs> เดี๋ยวเอาตัวลงผิดนะครับผม นี่ตัวนี้มีโล่น่าจะกางโล่ให้กับตัวแท้งได้ได้สบายขึ้นนะ อุ้ยกางโล่ทั้งทีมครับตัวนี้โคตรดีแต่โล่มันไม่หนามากนะผม เออโจมตีเบาซะด้วยนะ โอ้โหตามจริงอัพไอตัวแรกคูณเยอะๆหน่อยก็ดีนะมันเป็นตัวฮิวนะครับผม เอาสู้ได้ครับผมเพราะอัพแรกคูณมาแล้วเนาะ อ่าพอเลื่อนขั้น แรกคูณมาแล้วก็ทำให้เราแบบกระปี้กระเป๋าขึ้นมาเลยนะแต่ผมแนะนำนะว่าถ้าเก็บไอ้ที่เปิดกระชาได้อะ อะไรวะ เดินเรือปลดแล้วถ้าเราได้ไอ้ที่เก็บกระชาได้ปุ๊บใช่ไหมสีม่วงอะผมว่าแนะนำให้เปิดเลยนะ แนะนำให้เปิดใช้เลย เพราะว่า มันจะได้มีตัวละครดีๆมาใช้เนาะ รับ รับซับ รับซับตามด่านที่เราผ่านนะผม อ่านี่ก็ปุ๊บนะฮะ อ่ะ กำลังมัน ของอัพ อี เอ็กซ์ พี สีม่วงอ่ะอัพแบบน่าจะมีให้เยอะกว่านี้หน่อยเนาะ นี่ไอตัวใหม่ผมถ้า เลเวลเยอะเยอะมากๆขึ้นนะโอ้โหผมว่ากลางโลน่าจะใช้ได้เลยแหละ อันนี้เจอแสงมืดนะผม เออทุบสักทีดีวะ เอ้ยได้ครับผมได้อยู่ ผ่าน ได้ที่ด่านละ สิบเค สิบเค เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นหินสีม่วงไว้อัพ อี เอ็กซ์ พี เราอะกับเงิน ได้ทีละ สิบเค สิบเค นะผม ฝืนได้อยู่นะผมฝืนได้อยู่ อ่ามันมี debuff มันมีตัวไหนไม่รู้โยน debuff เผาไหม้ได้ด้วยนั่นน่ะ อ่ารถเกาะแล้วนี่ครับยัดเข้าไปนะฮะ ผ่าน ให้ตายด้วยนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆเอาไปสานต่อนะด่านสามขีดยี่สิบนะ อันนี้ผมก็จะมาวัดดวงว่ามันจะไปถึงไหนนะผม ระบบก็ไม่มีอะไรยากครับผมมันโจมตีอัตโนมัติเนาะรอแต่มันใช้ skill อย่างเดียวนะฮะ แล้วคอยอัปเกรดตัวละครอย่างเดียวเอาละครับผมเนาะ ก็ด่านนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้ายฝากช่อง เอ็ม ทู Game ด้วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณมากที่ดูคลิปจนจบก็เป็นเกมที่ดีภาษาไทยนะไม่ต้องไปแปลภาษาให้ยากเนาะ มันเป็นแนวตั้งก็ใครที่ชอบแนวตั้งก็เอาไปเล่นได้ถนัดถนัดมือหน่อยนะก็เปิดกระชงกระชาเอานะฮะยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณที่ดูคลิปจนจบแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยเดี๋ยวจะมีเกมมากเอ่อเกมใหม่เกมนอกเกมในอะไรก็จะมาแนะนำเรื่อยๆนะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ